วันนี้ก็ จะเอาพระเครื่องที่สะสมมาให้ดูนะครับ องค์แรกเลย หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ สภาพแบบสวยๆเลย สวยแบบไหน สวยแบบ ยืนข้างๆแชมป์เผลอๆเอาตูดดันแชมป์ หล่นเลย ไม่มีรอยนิ้วมือใครจับนะผมจับเป็นมือแรก เนื้อปากก้านะครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะ สวยๆเลย นะ เนื้อปากก้านะครับ ประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงนะ ต่อไปนะ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตขอนแก่นนะ องค์นี้ที่ชอบคือ ผมไม่เคยเห็นไง ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพระ รู้แต่รุ่นแรกปีสองพันห้าร้อย สิบสองนะ ไม่รู้เป็นเนื้ออัปปาก้าหรือกระไหล่เงิน หรือกระไหล่อัปปาก้า อาจารย์ท่านใด รู้ ตอบให้หน่อยนะ สวยๆเลยองค์นี้ประสบการณ์ เยอะฮะ ต้องใช้คำว่าเยอะสำหรับผมนะ ความหนังเหนียวคงกระพันนี่แบบเป็นเลิศเลย ไม่ใช่เป็นเลิศนะครับเป็นเลิศเลย สุดยอดหนังเหนียวฮะ โลหะไม่ได้กินเลือดฮะ ต่อไปนะครับ เหรียญพระมุนีนะ พระสังฆราชแพร ปีลึกหน่อยสองสี่หกสี่นะ ก็ตามกาลเวลานะ เดี๋ยววันหลังจะแกะให้ดูมีรอยจานด้วย รอยจานเก่าพอๆกับเหรียญเลย สวยมาก ชอบ ต่อไปครับ น่าดุมาเลย หลวงพ่อส่งเจ้าฟ้าสาราลอยนะครับ นะ สวยๆเลยนะ ตาคมๆกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย โอเค นะ ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะ ประสบการณ์ก็ พอสมควร องค์นี้ หลวงพ่อแพรนะ สิงห์บุรี ปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะ จีวรพิ้วๆมันโดนลมพัดเลย นะ สวยอยู่นะสำหรับผม พระสังฆราชแพรนะ สองสี่หกสี่ ผมเกิดปีมะโรงไง ก็เลยชอบ เพราะข้างๆมีพญานาค ส่วนตรงนี้สำหรับผมนี่ประสบการณ์นี่แบบ อยู่กับผมมาประสบการณ์เยอะมาก หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ ก่อนองค์ไม่กี่ตังค์นะเดี๋ยวนี้ หลายบาทแล้วนะ สวยไม่สวยดูเอา อีกองค์หนึ่งนะ อยากนำเหนอ วัดบางปิ้งนะ ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า เด็กสมุทรสาครต้องรู้จักนะ เหรียญหยุดกระสุนนะ เหรียญนี้ แต่กับผมยังไม่มีประสบการณ์นะครับ นึกอะไรได้ก็พูดตรงๆ ผมไม่มีประสบการณ์ก็คือไม่มีประสบการณ์ ความรู้สึกผมมองว่าสวยผมก็บอกสวยนะ ใครไม่สวยก็ช่าง โอเค รู้เรื่อง